ผมว่าทุกคนรอฟังทุกฝ่ายดีกว่าถูกปะ รอฟัง คือเอาจริงวันนี้ มีหลายคนใกล้ตัวหมอบีนะโทรติดแต่ไม่รับสาย ซึ่งผมว่าเอาจริงหรือเขาจะรอให้หมอบีชี้แจงหรือไม่อย่างไรผมก็ไม่ทราบได้ แล้วเรื่องนี้อย่างที่บอก คือก็มีบางคนบอกว่าคนใกล้ตัว คนที่พัวพัน ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมาอาจจะต้องถูกตรวจสอบด้วย คือวันนี้เราก็เลยพยายามโทรหาทุกคนน่ะวันนี้เอาจริงพยายามให้ไปหาจนกระทั่งไปได้อดีตผู้จัดการของหมอบีเขาก็บอกว่าที่เขาออกมาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แล้วผมเห็นหมอบีเนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณมดดำใช่ป่ะ ก็เรื่องอะไรเรื่องทัวร์ คือบางคนก็มีการตั้งคำถามบอกว่าอ้าว เรื่องทัวร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวรอเขาเล่าดีกว่า ผมก็ไม่อยากเล่าอะไรเยอะเดี๋ยวไปดูในรายการแล้วกันนะฮะ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยถามว่ามันจะตรวจสอบได้ไงมันต้องมีคนแจ้งความนะ มันจะต้องมีผู้เสียหาย จะแจ้งความใครผมก็ไม่รู้นะฮะเอางี้เดี๋ยวพูดว่าไม่รู้ก็โกหกรู้แต่พูดไม่ได้ เขาจะแจ้งความใครรู้แต่พูดไม่ได้จะบอกไม่รู้เดี๋ยวไอ้พูดโกหกไม่อยากโกหกอะไรทั้งสิ้น แต่ทั้งหมดเขาก็ยังไม่ได้เป็นผู้ผิดตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน โอ้ยเดี๋ยวรอเวลาสักวันหนึ่งเดี๋ยวเวลามันก็จะเปิดออกมาทั้งหมดแหละครับคุณผู้ชมฮะ รักใครแต่พอดีชอบใครเอาแต่พอดีถูกไหมรักใครชอบใครเอาแต่พอดีอย่าลุ่มหลงอย่าเชื่อจนกระทั่งว่าเขาคือพระเจ้าของเราเพราะวันหนึ่งถูกเปิดขึ้นมาแล้วเขาไม่ใช่ท่านจะผิดหวังอย่างที่ผมบอกอะเชื่อไหมวันนี้ผมถ่าย TikTok ไปอะหรือเปิดข้อมูลอะเอาละเริ่มกันละเริ่มมีปรากฏการณ์แบบ ถล่มอาจารย์ติน เริ่มมีปรากฏการณ์ ปกป้องหมอบี อ่ะถูกปะ ซึ่งผมจะบอกว่าก็ใจเย็นๆเรื่องพวกนี้ยังไม่มีใครผิดตอนนี้ทุกคนคือบุคคลที่สังคม ให้ความ เชื่อถือรู้จักและไว้ใจ แต่ทั้งหมดจะไว้ใจได้ตลอดรอดฝั่งไหม กฎหมาย จะเป็นคนพิสูจน์ กระบวนการยุติธรรมจะเป็นผู้พิสูจน์เรื่องนี้จะพิสูจน์ได้ต้องมีผู้เสียหายและถามว่ามีไหม ก็ต้องมีครับไม่มีจะตรวจสอบไม่ได้ครับ อย่างเวลาจะเล่าอะไรแล้วไปบอกว่าเฮ้ยคนนั้นถูกกล่าวหาคือคนคนนั้นต้องไปแจ้งความก่อนนะผมถึงจะเอามาพูดเพราะถ้าสมมติบอกสมมติคุณผู้ชมอย่างเงี้ย เขาบอกคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่ดีเลยคุณผู้ชมเนี่ยมันแบบนี้แบบนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่ซื่อสัตย์สมมตินะขออนุญาตเอ่ยชื่อคนดูหน่อยก็ได้คุณผู้ชมเนี่ยแหละคุณผู้ชมเนี่ยเอาเงินฉันไป พูดแบบนี้ผมไม่เอาออกอากาศนะ ผมก็ต้องถามคุณผู้ชมว่าไอ้ที่คุณผู้ชมบอกว่าไอ้ในกอเนี่ยมันเอาเงินท่านไปเนี่ยท่านมีหลักฐานหรือเปล่าหรือในกอเนี่ยมันไม่ซื่อสัตย์กับท่านเนี่ยหลักฐานคืออะไรบอกฉันมีฉันแจ้งความแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเข้าสู่กระบวนการ อ่ะอันนี้เราพูดแล้ว เวลานำเสนอเพราะมันมีกระบวนการที่เข้าสู่ส่วนที่ว่าในกอจะตอบหรือไม่ตอบผมก็ต้องไปถามในกอด้วยเหมือนกันว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเหมือนวันนี้ที่ผมนำเสนอผมก็ฟังทุกฝ่ายท่านลองไปดูย้อนหลังเอาก็ได้ก็คุยกับทุกฝ่ายอ่ะคุยกับทุกกลุ่ม ผมบอกผมไม่ได้มีอคติกับใครนะวันนี้ผมถึงเล่าเรื่องหลวงพ่ออลงกตให้ฟังว่าผมเนี่ยอย่างที่บอกคือ ท่านเมตตามากอะ ที่ผมเคยรู้จักถูกป่ะ แล้วผมก็มีคำถามแบบง่ายๆว่า ถ้าสมมุติ เกิดอยากมีอยากได้อยากเป็นเนี่ยแล้วจะเสียสละทำไมเมื่อวันนั้นอ่ะเข้าใจใช่ป่ะ ผมก็มีคำถามเนี้ยในมุมที่ผมรู้สึกเคารพหลวงพ่อ แต่ขณะเดียวกันก็จะมีบางส่วนเอาข้อมูลมาให้ผมก็ต้องฟังเขา ผิดถูกทั้งหมด กฎหมายจะเป็นผู้ตัดสิน